สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ PeeMovieDisc MylifeForever นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิดีโอซีดีคาราโอเกะอัสนีวสันต์จินตนาการนะครับ ก็ข้างหน้าจะเป็นคำว่าอัสนีวสันต์ Imagination นะฮะ หรือว่าจินตนาการ แล้วก็จะเขียนคำว่าจินตนาการภาษาไทยนะฮะ แล้วก็จะมีรูปเมฆฟ้าฝนคะนองอยู่นะฮะ มีสายฟ้าด้วย อันนี้จะเป็นบ้านสีเขียวนะฮะ Home Use Only อนุญาตให้ใช้เพื่อความบันเทิงภายในพื้นที่พักอาศัยเท่านั้น อันนี้จะเป็น More Music และรูปตัว G ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท เอ็ม จี เอ แล้วก็ VCD Karaoke More Music นะครับ อ่ะ ข้างขวาจะเป็นคำว่า Karaoke นะฮะ จะเป็นรูปไมค์แบบนี้ ข้างปกก็เหมือนกันครับ ขึ้นคำว่า More Music วิดีโอ ซี ดี Karaoke อันนี้จะเขียนว่าสันปกจะเขียนว่า วิดีโอ ซี ดี Karaoke อัสนีวสันต์จินตนาการนะฮะ แล้วก็เลขรหัสแผ่น ตรงนี้ก็เหมือนกัน อันนี้จะเป็นรูปสายฟ้าเหมือนเดิมนะฮะ ฝนฟ้าคะนอง ฝนตก อันนี้จะเป็น VCD Karaoke ภาษาอังกฤษ ส่วนอันนี้จะเป็นรายชื่อเพลงนะฮะ กับไทยและอังกฤษแบบนี้นะครับ ซึ่งสงวนลิขสิทธิ์ธันวาคมปี สี่ห้า นะครับ แล้วก็เจ้าของสงวนลิขสิทธิ์ธันวาคมปี สี่ห้า เจ้าของลิขสิทธิ์คือ More Music และผู้ได้รับอนุญาตให้ใช้สิทธิ์โดยก็คือ จี เอ็ม เอ็ม จี เอ นะครับ วันที่ผลิตคือ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน วันวางจำหน่ายคือ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ อันนี้จะเป็นใบอนุญาตนะฮะ อัสนีวสันต์โชติกุลจินตนาการ กท เจ็ดแปดสามเก้าทับสี่ห้า นะครับ รหัสจังหวัดกับผู้รับรองสำเนา อืม อันนี้จะเป็น เอ็ม พี วัน Capacity กับ VCD Karaoke มาเปิดดูข้างในกันนะครับ ข้างในก็มีประมาณนี้ นี่ก็คือเหมือนกับปกหน้านะครับ มีฟ้าฝนคะนองอยู่ แล้วก็จะเขียนว่าอัสนีวสันต์โชติกุล และไอ้สีดำๆจะเขียนว่าจินตนาการเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้จะเป็นเอ่อ More Music VCD Karaoke แล้วก็โลโก้ More Music Video ซี ดี เอ็ม จี เอ รหัสแผ่นกับรหัสใบอนุญาต สองพันสอง More Music นะครับ ก็จะเป็น Copyright Stack ด้วย ส่วนอันนี้จะเป็นเครดิตที่ผู้มีส่วนร่วมในการทำอัลบั้มนี้ขึ้นมานะครับ ว่ามีใครบ้าง อันนี้คือคนแต่งเพลง ใครเป็นคนแต่งเพลงนี้ให้กับอัสนีวสันต์นะครับ อันนี้จะเป็นรูปต่างๆนะครับ รูปผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำอัลบั้มนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ